ครับ วันนี้วันที่17เนาะ17 เดือน 10เจอ พายุเข้าไปอีกลูกหนึ่งนางกา
เอานี้ลงก่อน
นะครับทีมงาน
รู้แล้ว
มีดีทุกเวลาชาแนลก็เลยเจอสภาพนี้แหละครับ ท่วมแล้วครับ ตอนนี้ ทีมงานจะเปลี่ยนจากช็อปเป็น ที่เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดแล้วครับ โอ้ยกับแท็กซี่วางไหนเนาะอันนี้ด้านหน้านะครับ ถ้าไปมองหันนี้เต็มรถพอดี
เอานี้ลงก่อน
ก็นี่ไง
เอานี้ลงก่อนมันจะปาดตีนนี่
ไม่ลง เอานี่ลงไปเลย
ยกไม่ได้ไหมมันแน่นใช่ไหม ไม่แน่นมันแน่น
ท่วมครับท่วมคักท่วมเนี่ย
มันจะปาดตัวพี่เจ๊
คำว่าท่วมนี่คือมันบ่มีหม่องระบายไหมครับ
ไปเอานู้นก่อนเอาลงนู้นก่อน เอา แล้วนี่เอาลงข้างนอก
เปลี่ยน
บ่รู้สิว่าแบบใด ทีมงานกับบ่มีอย่างที่เฮ็ดพูดอะ
เบาๆ
เดี๋ยวที่ไปซื้อมองใหม่มันก่อนมื้อนี้
ที่เดินเตะ
ครับ เบิดคำที่เว้า